บัตรอะไรครับ
ร้อยสี่สิบ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ รถเอาแล้วไหนรถบัสจอดนี่บอก
พูดเข้าวัด
ฮอดแล้วฮอดแล้วครับพี่น้องฮอดแล้ว
เข้าประตูนี่ก็ได้
บ้านโนนม่วงครับ ตำบลศิลาเนาะ
ต้องเข้าประตูนู่น
อำเภอเมืองจังหวัด ขอนแก่นครับพี่น้องเป็นงานกฐินนะครับเนาะ เอ้ยพี่น้อง บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ
ซักผ้าตรงนี้ลูก
โอ้ ข่อยว่าคุณคุณอยู่ ข่อยว่าแล้วข่อยคุณคุณอยู่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ บอกได้เลยว่าบอกคำเดียวว่า <laughs> บอกคำเดียวว่า แคบครับ บอกคำเดียวว่าแคบ <laughs> ครับพี่น้อง ว่าไงล่ะ ฮะ นี่ไงคะ เขากำลังหาที่จอดอยู่ สวัสดีน้องแบม หนูไปปั่นตัวเองมาเหรอคะ
ค่ะ
กินข้าวไป
เขาบอกขาวปันเจ้าดากับบอกขาว
เฮ้ยขาวคือเก่าแหละ
กินมาอาหารที่ก๋วยเตี๋ยว
กินข้าวไปล่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
เออขอโทษที่ถามสัน โอ้กินข้าวแต่กินก๋วยเตี๋ยว
จ้ะ
มาหอดดนไป
หาสาก่อนมาหอด ข้าวหนึ่งแล้วมากับแม่แป๋ว
คนหยังคือว่ามวนเลย งามเลยก็ว่ามวนอีกต่างหาก ฮะ
บ่ได้กินข้าวดอกมื้อนี้อิ่มแล้ว
<laughs> นี่ไงรถบัสหนูจอดนี่ไง
หาสาก่อน
นี่ไงลูกนี่ไงรถบัสนี่ไง
ไหนล่ะ
นั่นไง
ก่อน
เดือดดาดา นี่ครับพี่น้องรถบัสกำลังนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งได้พี่น้องสถานที่ ต้องถอยดากพี่น้อง มีคนโบกอยู่เอ้า ถอยดากเขามานะครับปื๊ดไป นี่ครับ มาเลยมาเลยห่างเยอะห่างเยอะ ห่างเยอะ นี่ครับ ปาโก้ลำเพลิน Official แน่นอนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวไปจันเนาะ สวยงามในวัดนี่งามงาม นี่ครับพี่น้องเอา ลาสบายดีลาติ๊งติ๊งติ๊งเนี่ย จานเอก สบายดีนะ
สวัสดีครับ
<laughs> ไปหาปลูกเปนอนนะ
ครับผม
<laughs>
ขอบคุณที่เป็นห่วงครับ
เออเป็นห่วงตัว นี่ครับพี่น้อง
ผมหูกัน
แป๊บนึงแป๊บนึงเขาเจ้ากำลังเคลียร์รถอยู่ เขาเจ้าเคลียร์แป๊บนึง
ครับครับ
นี่ครับพี่น้องสถานที่
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวเขาเอาที่ ไอ้จอไทยไปเนี่ย เวทีอยู่ไหนยังมองหัวเลยเนี่ย เป็นไงเวทีอยู่ไหนไปเนี่ย
เจ็บคอพี่น้อง เจ็บคอ โอ้ยเจอแล้วยางมาเจอแล้ว อ่า สวัสดีครับพ่อ เอาซักเองบ่พ่อ
เห็นซักกับเพสัน
พอมือมือก้อนก็เห็นหัวท้องนี่แหละซักให้
ฮะ
ผมเงาผมท้องมาซักให้มาเอามันนี่มันนี่มาซักเองนะพ่อ <laughs>
มีพวกเราไหม โอ้ยผมบ่ได้
วันซ้อนผู้เพิ่นได้กำลังใจพี่น้องเอ้ยมือย่างย่างตลาดเพิ่นได้กำลังใจตัว <laughs> นี่ครับพ่ออาทิตย์อยู่แบบพ่ออาทิตย์นี่พี่น้องสบาย บ่มีเงื่อนไขบ่วุ่นวายกับไผ
อ่า
อยู่แบบ
อยู่แบบพอเพียง
แบบพ่อเพียงพ่อกับพ่อพูดได้พ่อ
<laughs>
<laughs> นี่ครับพ่ออาทิตย์ครับ เป็นนั่นนี่มาหลายสิบปีแต่มันมาพ่อเอากับเพิ่นเนาะเมียเนาะ
หลายปีแล้ว
เนาะหลายปีแล้วเนาะ นี่ครับ พักผ่อนบ้างนอนบ้าง นอนบ้างนะ นอนบ้าง นอนบ้าง นอนบ้าง
เขาไม่นอนกันหรอกค่ะ
สวัสดี นอนบ้าง
ให้การนอนเป็นเรื่องของเด็กไปเลยค่ะ
ให้เล่านอนให้เล่านอน
นอนบ้างคนเนี้ย
ให้เล่าบอกตะมูให้เล่าไปนอนในไอ้ตุ้ย
สวัสดีครับแม่ติ่งครับ นอนบ้างนะ <laughs> ไปหานอน
บอกตะมูแม่กับของแม่ไปนอนแม่
ใครเนี่ยแต่เน็ตตายพี่น้องใครเนี่ยแต่ไม่มีสัญญา
ว่าตาย ได้แตะกะของ ได้แตะกะของเนี่ยกะหยองงูดีดี
เป็นไงบ้าง
คะ
หลังจากที่เดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนเดี๋ยวอธิษฐานบอกคนบ่
กะ มีอยู่ค่ะ กะ กะมีอธิษฐานบอก
อืม นี่แหละคนนาออร่าคนสิถึกเลขพี่น้อง
อุ๊ย
ถึกรางวัลที่หนึ่ง
แม่นบ่ค่ะ ออราจับแม่นบ่ค่ะ คนที่ถูกเลขเดะเนาะ
บ่ บ่แม่นฟ้าขึ้น
โอ๊ย แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ
คนที่ถึกรางวัลที่หนึ่งครับพี่น้อง
นั่นเห็นบ่ กูสิถูกรางวัล
พ่อบอกกี่ครั้งแล้วเวลาคุยกับพ่อนะให้ยืน
นั่นเมื่อกี้หนูเพิ่งคุยกับแม่
มานี่ เดี๋ยวพี่อุ้มมานี่
แม่บอกให้หนูไปต่อขา
เฮ้ยหมวกหมวกใหม่เหรอ
คะ
หมวกใหม่เหรอ
ใช่ค่ะก็ถามว่าทำไมไม่เห็นต้องป๊อก
อืม
เขาใส่จนเก่าแล้ว
ใส่หมวกเลย
ไม่ปกแต่ก่อนมันมีของมันอีกคู่หนึ่งใบหนึ่ง
อ๋อ
ได้อยากได้ขาใหม่ไปดู
นี่พี่น้อง
ฮะ
ตัดมาให้ลูก
อย่าจิกนะคะ
ตัดมาให้ลูกเลย
จิกนะคะ
ตัดมาเลย
วันนี้วันนี้แม่มาแล้วกำลังจะถึง
ใช่ค่ะ
ครับแม่มาแล้ว
เออทักไปแล้วแม่บอกถึงวันเที่ยงเที่ยง
อ๋อเอาแม่พักบอกกันแล้วสู
เอาแม่อีหยังคือมาไว้แต่คือไปมือเดียวหนึ่ง
ขอโทษ เออคิดหอดลูกเนาะ
โอ้ยอย่าว่าคิดฮอดลูกเพราะ
ไหนวะ
แม่นบ่น้อ
มันไงพี่น้อง
คิดฮอดกะของฮอดพ่อบ่
คักคนหรือไก่เนี่ยจิกคักนี่ครับพี่น้องซ่องกัน
แหล่ไปไหนนะยังไม่ลงมาอีกเหรอเนี่ย
เอ็ด ไม่รู้ไม่รู้
ใครเนี่ยแต่เพิ่นนั่นใครเนี่ยพี่น้องเอ้ยใครเนี่ยแต่เพิ่นโหลดคลิปได้
อย่า
เฮาถามรหัสกะแพง
ผม
พี่น้องด่าบ้าวตุ้ยให้แม่ตุ้ยเลย
อ้าว อยู่ผมไม่ได้แพงนะผมไปถามกศนผมไปถามกศนก็ผมไม่ได้เอามานะผมไป
เอาคักคักโลดพี่น้องให้เล่าเอาคักคักโลดบ้าวตุ้ยนั่น
คักนะสูเดี๋ยวนี้เจ้าสิยางไปถามไฟไฟหลวงพ่อนี่โอ้พี่น้องเป็นไง
ยังไม่นอนเอ้า
เออ
ฮะพ่อไหม
อยากขวาคนใหม่บ้าง
เก่าเก่าแก่แก่
แม่น
น้องแบมว่า
โอ้ยผู้คนคนผู้ผู้สาวสาวสวยยาย่า
แบมน้องแบมว่าทั้งเก่าทั้งแก่ทั้งแก่ก็ยังว่า
นี
เหยินไม่เอานะเหยินอย่าให้เรานะนี่ครับพี่น้อง
่
ผมยังให้เรา
จ้า
เออ เราให้มันแหลมกว่านี้ดิ
พอจะกินเนี่ยแกงขี้เหล็กมาไปเก็บหน่อยแกงขี้เหล็กมา
โอ้ ย มันมาท่านได้เป็นได้หัวกระคันหมู่บ้านนี่
นี่ครับรออะไรเนี่ย
อัปเดตมา มาใหม่มันก็ยังขึ้นเป็นห้านาทีเหมือนเดิม
รออะไร
รอรถค่ะว่าจะไปซื้อของกัน
รถอะไร
รถรถช็อกโกแลตค่ะ
ผู้ชายมารับเหรอ
ไม่เรียกแก๊ปค่ะ นี่ไงเรียกแก๊ป
ผู้ชายมารับเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
อื
วิ
ผู้ชาย
ม
ร้อนตัวเลย
ไม่เคยมีเลย
ร้อนตัวเลยเรา
ยังไม่ได้พูดอะไรมากเฉยๆรถอะไรแค่นั้นเอง
เอ้า
ดูได้ดูได้
ก็พี่ตุ้ย ก็พี่ตุ้ยบอกว่า รอผู้ชายมารับเหรอ หนูก็เอาไอ้นี่เป็นเครื่องยืนยัน
อ๋อก็คนขับแก๊ปผู้ชายไงแหม
อ๋อ
ไปฝ่าไปบ่ต้องแก๊บเกือบดอกกินข้าวกันย่าไปกินก็ได้ตัวร้านอาหารต้องสั่งบักหลาย
ที่ไปซื้อของซะเนี่ยค่ะ
แต่อีซันมันหนีหนู
อ๋อ
ของของ
ไปแล้ว อีซันมันหนีหนูไปแล้ว
นี่
จะไปซื้อพวกถุงน่องซื้ออะไรพวกเนี้ยค่ะ
ซื้ออะไรนะ
พวกถุงน่องที่เอาไว้ใช้เกี่ยวกับ
ซื้อซื้อเสื้อในกางเกงในด้วยไหมจะไปด้วย
ไม่ซื้อค่ะ
ไม่ไม่
เพราะว่าไม่ใส่
ไม่คือดีแท้ว่าจะถามมาตากไว้ใส่ วอหยอกได้พี่น้องเสียมากเวียนในกู นี่
อ๋อแสดงว่าที่มันหายดูๆนี่พี่ตุ้ยเห็นป่ะ
อย่าอย่า <laughs> นี่ครับพี่น้องอ่ะ
อืม
เป็นไง
ยังไม่ได้นอนค่ะ
เออก็ไปหานอนบ้างนะวันนี้นอนนะ
ค่ะเมื่อวานคือโอ
ไม่งั้นโดนวันนี้
้
โดนก้านมะยมนะจ๊ะ
ไม่ไหวจริง
บอกกัน พ่อเจ้านั่นอีหล่า
<laughs> คอยติดแล้วเรียบร้อยแล้วติดเรียบร้อยแล้วเจ็บคอแล้วเป็นไข้ขึ้น
อ๋อติดที่แหล่ใช่ไหม
ครับติดเรียบร้อย
นั่นนะ
โอ้ย
ดีนะหนูนั่งหันหลังให้กันอยู่
อีแหล่ไปไสล่ะล่ะ
น่าจะอยู่บนรถ
อย่าให้มันไก่มูถอดช่วงนี้โอ้หมู่บ้านนี่เพื่อนย่างเสียแบบนั้นถามติดเลยไหมโอ้ย
บ่คนอิหยังมาติดไว้ติดว่า
กระหม่อมบางเนาะ
เอ้ย
ถ้าบางนี้โยนให้เขาดูนะเดี๋ยวเห็นว่าเห็นว่า
สัมพ่อ สัมพ่อกับมอมบางเขายังผม
เห็นว่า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 น่ะเห็นว่าน่ะปั๊บโยนให้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
พ่อสัมพ่ออันพ่อเจ้ากับมอมบางอีหล่ะถ้าพ่อเจ้าไปผูกผมมัน
เอาพี่น้องเอา คลิปนี้ฝากไว้สมีครับคลิปไหนพรใหม่บางอย่างอย่าลืมกดไลค์
เราเรียกกัน
พี่น้องคะพี่น้องว่ากันนี่ค่ะพี่น้องว่ากันนี่
กดแชร์กดติดตาม ออนธิดา
มันบ่แม่นแล้ว
<coughs> ต้องแพนกล้องลงมาค่ะ
ติดตามออนธิดาลำเพลิน
นี่นี่
Official ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อน
ฝากติดตามด้วยนะคะออนที่ดาลำเพลิน
อุ้ย
Official ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กด subscribe และก็
พ่อไหนทำไมหนูถ่ายคลิปส่งให้แม่ก่อน
อืม
กดกระดิ่งให้น้ำด้วยนะคะ
อืม
หนูถ่ายคลิปส่งให้แม่นะ
เอาดิลองดูดิลองดูดิเอาดิเอาดิลองดูดิ
หนูถ่ายคลิปส่งให้แม่
เอาลองดูดิเอา
เอาเอาไม้เอาไม้ขอสิไทยเอง
นี่ เอาพี่น้องครับ
พี่ตุ้ยอย่าจับแขนหนูสิอย่าจับแขนหนูอย่า
ก่อน <laughs> โอ้ยหาเรื่องอะไรเอาพี่น้องครับว่าหยอกกันนัวผมมวยครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับเดี๋ยวมาให้กำลังใจทีมงานสาวหน่อยเขาครับเป็นครับบ๊ายบายสวัสดีครับ